ครับตอนนี้กับฝน่อฝนเริ่มตกนักขึ้นแล้วครับก่อเดินทางมาถึงเดินทางแล้วครับเดี๋ยวนักเดี๋ยวเบาได้นักนเบาก็ฝนครับตอนนี้ก็เริ่มจะนักเลยครับแล้วกับฝนก็ได้ยุดไหลวันแล้วครับแต่ก,ก,นนก็น้ำยังไหลยอยู่ครับน้ำไหลลุหนขอตางนะครับไหลลุกลางตางครับ น้ำใสครับใสสะอาดครับตอนนี้ฝนก็เริ่มป่ยปลายมาแล้วครับเดี๋ยวคงจะได้ทำตีพักไปก็ครับทำตีลบฝนครับพักซักไร้ซักยาสักโขดครับก่อนเฉพาะคืนหน้าไปเดี๋ยวนี้ก็หัวมจะตกหนักกว่าครับก็ข้ามืดขึ้นหมดครับตอนนี้ครับเราจะหาใบตองใบหญ้าก็ทำตีพักกันครับ ออลบเพื่อลบฝนเล็กน้อยครับลบฝนชั่วคราวครับสวัสดีครับนี่คือลูนานมาอาหารของปลาเหมือนก่วยครับแต่ตอนมาแหลกๆก็แดดครับแดดหอนเลยครับแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มเจ็ดตกมาครับเดี๋ยวคงจะไปหาที่พักครับคงจะขึ้นเข้าไปในปากเป้ยนะครับปากเป้ยนะครับ วันนี้ก็มีกอคุ้ยอยู่ครับแต่ต้นหมใหญ่ครับเดี๋ยวจะหากอคุ้ยต้นใหญ่ๆครับก่อมบตองจะหาไมบตองมะม่วงครับกอเพื่อจะลบได้ส่วนเขาครับครับเดี๋ยวจะทําที่ลบฝนครับผมก็ที่ลบฝนได้ก็ประมาณนี้ครับก็เพื่อจะลบฝนได้อยู่ครับเรจะแปลงดีๆนะคงบัดรันแล้วครับเพราะฝนมันลงน้ำมันน้ำลงมาแล้วครับ ครต่อทุน,นิี้ก็ได้โอ้ไอต่อมาบางับางบังกันฝนแล้วครับเฉพาะจะลบฝนได้สุเขาครับก่อนหนึ่งจากฝนมันตกมากระทันหันครับก็พอจะลบไ,ได้อยู่ครับประมาณนี้ครับกอขือนอ,อกไปเดี๋ยวนี้ก็เพียแน่ครับวันนี้มาได้เอาฟ้าใบมาครับก็หันมันแดดแดดครับก็ช่องเจ้าก็แดดขนาดครับ เป็ดักม่อนครับแต่มาตอนบ่ายๆนี่ก็หมนันจะกลับบ้านครับแกก็โดนฝนลกมาอ็านโค้ชฝนครับผมอสนี้ก็เริ่มจะเบาลงทองแล้วครับฝนครับเรวทาบยุธถ้าเมอนเกินไปคงจะได้กับนี่ครับขอมีพยายางอยู่ครับอ๋อพยายามขืนขอใหญ่ครับแต่ก็จะผั่นฝนได้ส่วนหนึ่งครับ ครับน้องฟอสซิคัมก็ทำยุติภูมิใจในเดินทางครัยครับตอนขึ้นเขาว่าตอนได้ท่นห้อนก็เดินไปไหนไกลก็ไม่ไหวตัวได้ครับเพราะว่าวิ่งอนครับการห่อนครับตอนนี้ก็ผลตตลงมาก็เย็นสบายครับจะหาข้อกินก็เดินไปไหนกสะดวกครับห่อนครับ ฝนตวแบบนี้ก่อย้งมาใครบินครับวันนี้ไปยังครับแต่ว่าถ้าตกมาเบาแบบนี้ก่อเจะเดินทางไปหาก,กินได้ครับแต่บนน่นใจเข้าพอเดี๋ยวก็นักได้กระเบ้าครับนักก็มาใครไว้ครับตันนี้กับเบาเบาครับฝนครับ ครับตอนนี้ก็เหมือนเหมือนจะแดดครับกวาทางทางหนอก็สีจะแจ้งแจ้งครับแต่ฝนก็ยังโปรยปลาครับมายุดครับ รถขนมวยยศคงจะเดินทางไปมาได้ครับตอนนี้ครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในปะข้วยครับก็หาจอกค้ยมามุ้งก็อนทำแบบง่ายๆครับอ๋อรถนได้อยู่ครับออที่บังที่ลถฝนก็ใบตองมาบังบังไว้ครับขนาดนี้ครับมาหนึ่งครับ พอจะลบผลนะครับตอนนี้ก่อนผลก็เริ่มจะนักนักมกัดเหลือเล็กน้อยแล้วครับพอจะแป้งดีๆกบ็บาดพุ่งยอดบาดรันแล้วครับพอผลม,ม,มันตกแม่เปกระร้านหานครับ ครับวันนี้ก็มันใบมองกว่านะครับน,นี้ก็อมาหาของป้าเหมือนเดิมครับในในเล็กน้อยครับผอมาตูเฮ็ดครับแต่ว่าสายกันไปครับเฮ็ดมันแก่แล้วครับบางบางดอกก็ยุบน,นะครับ ครับตอนนี้ก็สีจะเบาๆไปหน่อยครับฝนครับแต่ก็ยังมียุดครับผมจะรอฝนยุดครับก็อจะออกไปครับ อนนี้ก่อฝนก็เริ่มเบาๆครับเดี๋ยวมันจะได้เดินทางไปครับเดินทางครับครับครับมีายั้งกันฝนนะครับอ๋อขันได้พอประมาณฝนตกไปไม่ขอเพาจะกันได้อยู่ครับถ้าฝนตกน่ากลัวไป ฝนก็ตกเหมือนนักแต่น้ำไหลนักนะครับน้ำบด้ยนี่ก็จะเป็นไหลสะสมอยู่ในบ้านครับดูไปหลุมบ้านนะครับก็ทำให้น้ำห้วยขึ้นมานครับน้ำห้วยก็จะนักขึ้นมาน ครับตอนนี้กับฝนก่อฝนเริ่มตกนักขึ้นแล้วครับก่อเดินทางมาถึงเดินตังนะครับเดี๋ยวนักเดี๋ยวเบาได้นักเบากับฝนครับตอนนี้ก็เริ่มจะนักห้ครับเี่องเป็นอย่างครับก็มีพยั้งต้มอยู่ครับต่อกันได้เก่อก็สมพอดครับ